ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลแมนยูพบเบิร์นลีย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมนยูหวังเข้าเบรกเฮต่อเนื่องเมื่อปักหลักเฝ้ารังต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นในอันดับรองบ๊วย วิเคราะห์บอลกันว่าผลลัพธ์จะออกหน้าไหน วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดปะทะเบิร์นลีย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและสองสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดเอริค เทน ฮากนายใหญ่ชาวดัตช์อัปเดตตัวเจ็บมีแค่เมสัน เมาท์ฟิตกลับมาติดทีม นอกนั้นยังวืดต่อไปไม่ว่าจะเป็นก๊วนเซนเตอร์แบ็กทั้งลิสโดมาติเนส วิกเตอร์ลินเดเลิฟ ราฟาเอลวาราน จอห์นนี่อีแวนส์หรือเจ้าหนูวิลลี่ความวาล่า ตลอดจนตำแหน่งอื่นๆอย่างมาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์กซิยาล โซฟิยาน อัมราบัต โซฟิยาน อัมราบัต ลุค ชอว์ การจัดทัพด้วยตัวเลือกไม่มากคงปรับแค่ สอง จุด สกอตแม็กโทมิเนย์คัมแบ็กกลางสนามสวนทางคริสเตียนเอริกเซน ส่วนแนวรุกอามัดเดียโลได้ลงแทนที่อันโตนีช่วงต้นครึ่งหลังเกมรัวแซงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ต่อสอง มีสิทธิ์เบียดตัวจริงช่วยบรูโน่ แฟร์นันด์และอเลฮันโด การ์นาโชคอยสนับสนุนราสมุสฮอยลุน เบอร์ลี่ แวงซองกอมปานีโค้ชหนุ่มชาวเบลเยียม ยังขาดแข้งเจ็บเดิมๆทั้งลูก้าโคเลโอโช แอรอนดัมซี่ ยอร์ดานไบเออร์ นาธานเรดมอนด์และอามีนอัลดาคิว แต่ข่าวดีคือไลฟอสเตอร์ฟิตพร้อมลงล่าตะข่ายคู่วิลซงโอโดแบร์นอกนั้นคงไม่เปลี่ยนจากชุดที่บุกถล่มทีมดาบคู่ สี่ต่อหนึ่ง จอร์จคัลเลนคุมกลางสนามคู่ซานเดอร์เบิร์ก ริมเส้นมีวิตินโยและยาคอบบรูนลาเซนประจำการ แม้ว่าจอร์จบราวน์ฮิลมิดฟิลด์อีกรายและโยฮันเบิร์กกุดมุนสันปีกไอซ์แลนด์ลงมาพลิกเกมได้ดีก็คงต้องนั่งสำรองไปก่อน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม แมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง อองเดโอนาน่า อารอน วาน บิสซาก้า กาเซมิโร่ แฮร์รี่ แม็กควาย ดิโก้ ดาโล คอบบี้ ไมนู สกอต แม็กโทมิเนย์ อามัดเดียโล บรูโน่ แฟร์นันด์ อเลฮันโด การ์นาโช ราสมุส ฮอยลุน เบอร์ลี่ สี่ สี่ สอง อาริยเนต มูริช ลอเรนซ์ อัสซินยง ดาราโอเช มักซิม เอสแตป ชาลีเทเลอร์ วีตินโย จอร์จ คัลเลน ซานเดอร์เบิร์ก ยาคอบบรูนลาเซน ไลฟอสเตอร์ วิลซงโอเดแบร์ ความน่าจะเป็นของเกม ผีแดงเหนือกว่าครบวงจรด้วยสถิติแพ้เบอร์ลี่เพียงหนเดียวจาก สิบหก เกมลีกที่เจอกัน แถมในยุคเอริค เทน ฮากยังชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหนือทีมน้องใหม่ เพียงแต่ด้วยปัญหาตัวเจ็บบวกสมาธิไม่นิ่ง เชื่อว่าโควต้าเสียประตูยังมีอยู่ ไม่น่าชนะขาด ผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดชนะเบอร์ลี่ สามต่อสอง รักแล้วอย่าทิ้งกัน เอริค เทน ฮากรู้มาคัส แรชฟอร์ดฟอร์มตกอ้อนแฟนหนุนหลัง เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยตนรู้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษผลงานร่วงกราวรูดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ พร้อมยืนยันแรชชี่กำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ แรชฟอร์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอลเรดอาร์มี่และกูรูลูกหนังรวมทั้งบรรดาอดีตนักเตะของสโมสร เนื่องจากฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวน่าผิดหวังสิ้นดี โดยนักเตะซัดไปแค่ แปด ประตูจากการลงสนามในทุกรายการให้กับต้นสังกัดซีซั่นนี้ ก่อนหน้านี้ดาวยิงทีมชาติอังกฤษสร้างผลงานดีมีคุณภาพด้วยการตะบันตะข่ายคู่แข่งได้ถึง สามสิบ ประตู เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเทนฮากเปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของแรชฟอร์ดว่านี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ เขารู้ ผมก็รู้ มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาเอง และแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับทีมด้วย ผมเคยพูดไปแล้วว่าเกมรุกของเราพัฒนาขึ้นมากหลังช่วงฤดูหนาว แต่ก่อนฤดูหนาวเกมรุกของเรามันยังไม่ดีพอ ผมคิดว่ามีสองปัจจัยที่ผมมักพูดถึงเสมอนั่นก็คือทีมและตัวเขา แน่นอนว่าทั้งสองส่วนนี้เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน พร้อมกันนี้กุนซือชาวดัตช์ยังอ้อนสโมสรและแฟนบอลผีแดงให้หนุนหลังแรชฟอร์ดเพื่อช่วยให้นักเตะกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง แน่นอนว่าผมรู้สึกเห็นใจแรชชี่ เมื่อปีที่แล้วเขามีฤดูกาลที่สุดยอด ผมคิดว่ามันเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา เขายิงได้ สามสิบ ประตูสำหรับฤดูกาลนี้ เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และผู้คนก็วิจารณ์เขาหนักมาก เราต้องหนุนหลังเขา ทุกคนควรให้การสนับสนุนเขาเพื่อให้เขากลับมาอยู่ในระดับเดียวกันเมื่อปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าเขาต้องการการหนุนหลังอย่างมาก เราทุกคนรู้ถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เราต้องสนับสนุนและกระตุ้นเขา เขาสามารถทำผลงานได้ดีกว่าปีนี้ เราคงเห็นเมื่อปีที่แล้วตอนที่เขาเล่นได้อย่างสุดยอด เทน ฮากระบุ เด็กผีดีใจน้ำตาไหล เอริค เทน ฮากเผยข่าวดีอองโตนี่ มาร์คยาวอาจฟิตช่วยแมนยูท้ายซีซั่น เอริค เทน ฮากยืนยันอองโตนี่ มาร์คยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสจะกลับมาช่วยทัพปีศาจแดงได้ก่อนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอน มาร์คยาวซึ่งลงเล่นแค่ สิบเก้า เกมและยิงเพียง สอง ประตูในทุกรายการซีซั่นปัจจุบัน ไม่ได้ลงสนามนับตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมา และจากนั้นในเดือนมกราคมสโมสรประกาศว่านักเตะได้รับบาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สิบ สัปดาห์ ในตอนแรกหลายคนเชื่อว่ามาร์คซิยาวคงไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามตอนนี้แฟนผีโปรเจกต์คงดีใจจนแทบน้ำตาไหล หลังเทนฮากยืนยันว่าดาวเตะเลือดเฟรนช์วัย ยี่สิบแปด ปี อาจกลับมาลงสนามก่อนจบซีซั่นก็ได้จากคำถามของสื่อเกี่ยวกับโอกาสกลับมาช่วยทีมของลุค ชอว์ ลิสโดมาร์ติเนส และมาร์คซิยาวในฤดูกาลปัจจุบัน โดยกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่า ใช่ผมคิดแบบนั้น ผมคิดว่าเราทุกคนจะได้เห็นพวกเขาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ พวกเขากลับมาแล้ว ทั้งสามคนกลับมาซ้อมกลางแจ้งแล้ว สัปดาห์หน้าพวกเขาเตรียมลงซ้อมร่วมกับทีม และผมคิดว่าพวกเขาอาจจะพร้อมสำหรับลงเล่นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่น พวกเขากำลังพัฒนาไปในทางที่ดีจริงๆ อดีตเทรนเนอร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกล่าวทิ้งท้าย ไวทองหรือเปล่าลุง เอริค เทน ฮากสั่งแบนสามสื่องานแถลงเกมแมนยูปะทะเบิร์นลีย์ เอริค เทน ฮากสั่งแบนนักข่าวจากสามสื่อห้ามถามคำถามในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่ทัพปีศาจแดงพบเบิร์นลีย์ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายนนี้กุนซือชาวดัตช์โดนสื่อและกูรูวิจารณ์ยับถึงผลงานของทีมว่าผลงานน่าอับอายในเกมบู๊กับโคเวนทรีทีมจากแชมเปี้ยนชิพในรอบตัดเชือกศึก เอฟ เอ คัพที่สนามเวมบลีย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากผีแดงนำหน้าช้างกระทืบโรงไกลลิบสามต่อศูนย์แต่โดนทวงคืนสามต่อสามในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเท่านั้นไม่พอทีมจากพรีเมียร์ลีกหวิดเสียประตูจนซอแวลตกรอบในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยก่อนพลิกสถานการณ์ที่ตกเป็นรองในการดวลลูกโทษผ่านเข้าไปชิงดำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เทนฮากไม่พอใจการรายงานข่าวของเดอะซัน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์และเดอะมิเรอร์และได้ทำการแจ้งกับฝ่ายสื่อของแมนยูให้แจ้งกับเหยี่ยวข่าวทั้งสามสื่อว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ถามคำถามในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน มิเชล โอลิเซ่กองกลางตัวรุกของคริสตัลพาเลซพร้อมที่จะรับข้อเสนอของแมนเต็ดในการย้ายไปร่วมทีมหากพวกเขายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการปีศาจแดงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกให้กับทีมโดยมีโอลิเซ่เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงตลอดในช่วงที่ผ่านมาและมีโอกาสอย่างมากที่ยูไนเต็ดจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมตามรายงานจาก ไนน์ตี้ มินิท ระบุว่าโอลิเซ่นั้นสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้และเป็นที่เชื่อกันว่าหากปีศาจแดงยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขากับทางพาเลสทางโอลิเซ่เองก็พร้อมจะเผยความต้องการในการย้ายไปเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดโอลิเซ่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปเล่นให้กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนดีลดังกล่าวจะล่มลงไปและปีกรายนี้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางพาเลสออกไป ในขณะที่ฤดูกาลนี้แมนเต็ดนั้นเป็นที่กล่าวกันว่าพวกเขาแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับโอลิเซ่มาโดยตลอดและนอกจากนี้เขายังมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเช่นกัน ผีว่าไงยูเว่พร้อมปล่อยแมคเคนนี่หลังสัญญาไม่คืบยูเวนตุสพร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อตัวเวสตันแมคเคนนี่หลังไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กันได้แมคเคนนี่เหลือสัญญาปัจจุบันกับยูเวนตุสถึงเพียงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นและช่วงที่ผ่านมาทัพม้าลายก็พยายามต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอย่างไรก็ตามการเจรจาของทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้และตอนนี้ยูเวนตุสก็เปลี่ยนท่าทีพร้อมพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้จากรายงานของกาซเตต้าเดลโลสปอร์ตก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกเคยให้ความสนใจในตัวกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีและอาจปัดฝุ่นแผนนี้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ สำหรับเวสตันแมคเคนนี่ลงเล่นในลีกให้ม้าลายไป สามสิบเอ็ด นัดที่เป็นตัวจริง ยี่สิบเจ็ด นัดทำได้ถึง เจ็ด แอสซิสต์ เมอร์สันทำนายสกอร์เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเคี้ยวหมูเปิดบ้านรับเบิร์นลีย์พอเมอร์สันนักวิเคราะห์เกมคนดังของสกายสปอร์ตออกมาฟันธงศึกพรีเมียร์ลีกคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ทีมอันดับ สิบเก้า โดยเจ้าตัวเชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็น ผมไม่ค่อยชอบการทำนายผลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่ เพราะพวกเขาดูจะมีฟอร์มที่ไม่แน่นอนนัก อดีตกองหน้าอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าเกริ่นนำเบอร์ลี่พร้อมสร้างปัญหากับแมนยูและแน่นอนว่าจะยิงประตูได้ด้วย แต่พวกเขาไม่ได้มีเกมรับที่เหนียวแน่นพอที่จะเก็บแต้มไปจากโอลด์แทฟฟอร์ดได้ มาร์คัส แรชฟอร์ดกำลังมีปัญหาและผมคิดว่านี่คือครั้งแรกในอาชีพของเขาที่กำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก เขาสามารถขอย้ายทีมได้ แต่ผมก็คิดว่าเขาจะได้ลงเล่นเกมนี้เพื่อพยายามเรียกความมั่นใจกลับมา เมอร์สันฟันธงสกอร์แมนเต็ดสาม เบอร์ลี่หนึ่ง แฟนผีลุ้น อี ที เอช ติดโผรีเทิร์นอาแจ็ค เดอะเทเลกราฟสื่อแดนกังหันเปิดเผยว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอาจยื่นข้อเสนอให้เอริค เทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาทำงานกับสโมสร เทนฮากกำลังกดดันอย่างหนักจากผลงานย่ำแย่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดฤดูกาลนี้ และอาจหมดสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้ารายงานระบุว่าเทนฮากอาจได้รับข้อเสนอให้ย้ายกลับไปนั่งเก้าอี้ตัวเก่าที่อัมสเตอร์ดัมอารีนาที่กำลังมองหาโค้ชใหม่ในเวลานี้อาแจ็คทำผลงานน่าผิดหวังอย่างแรงในฤดูกาลนี้ โดยจอห์นฟานชิปเข้ามาขัดตาทัพและจะทำงานจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น ยอดทีมเมืองกังหันร่างบัญชีรายชื่อผู้จัดการทีมที่พวกเขาสนใจ สาม คน โดยนอกจากเทนฮากแล้วยังมีแกรมพอตเตอร์อดีตโค้ชเชลซี รวมถึงฟานเชสโกฟาริโอลีกุนซือของนีส เทนฮากเคยพาอาแจ็คคว้าแชมป์เอเรดิวิซีสามสมัยติดต่อกัน และดัตคัพอีกสองหน แถมพาทีมผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ